อ่ะ วันนี้ไปเช็คแอปรัฐจ่ายมาหรือว่าตรวจสอบทางเว็บไซต์ต่างๆเป็นยังไงกันบ้างมันจะมีหลากหลายปัญหาและก็หลากหลายข้อความนะครับที่ส่งมาให้ผมก็คืออ้าวได้แล้วเงินหมื่นนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนที่ได้สิทธิ์บัตรผู้พิการนะครับได้เงินหมื่นเอาไปใช้อะไรก็ได้นะครับทีนี้เงินก็จะเริ่มโอนบอกผมมาวันนั้นวันนี้ก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ก็ว่ากันไปอันนี้ไม่มีปัญหาแต่กลุ่มที่มีปัญหาก็คือว่าไปเช็คสิทธิ์แล้วมันขึ้นว่าหนึ่งบัตรคนจนให้คุณรีบไปผูกพร้อมเพย์สองคือบัตรผู้พิการให้คุณไปต่ออายุบัตรผู้พิการผมก็เลยไปเช็คมาให้ถ้าคุณต่อหลังจากนี้แล้วอ่ะคุณจะได้อะไรบ้าง บัตรคนจนก่อนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะถ้าคุณผูกตอนนี้ไปจนถึงภายในสิบแปดตุลาคมจะได้เงินหมื่นก็คือยี่สิบสองตุลาคม บัตรสวัสดิการถ้าตั้งแต่สิบเก้าตุลาไปจนถึงสิบแปดพฤศจิกายนคุณไปผูกพร้อมเพย์คุณจะได้เงินอีกครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบสองพฤศจิกายนอ้าวและถ้าสิบเก้าพฤศจิกายน ไปผูกพร้อมเพย์จนถึงภายในวันที่สิบหกธันวาคมตามตารางนี้เลยคุณก็จะได้เงินโอนในงวดสุดท้ายก็คือยี่สิบสองธันวาคมแคปตารางกันไว้ โอเคไหมส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือบัตรผู้พิการบัตรผู้พิการเนี่ยส่วนมากก็คือให้คุณไปต่ออายุบัตรผู้พิการถูกไหมครับ อ่ะไปต่ออายุบัตรผู้พิการถ้าคุณเริ่มต่ออายุบัตรผู้พิการต่อมาจนถึงสิบตุลาคมคุณก็จะได้รับเงินโอนคือยี่สิบสองตุลาคม บัตรผู้พิการตั้งแต่สิบเอ็ดตุลาคมต่อบัตรผู้พิการไปจนถึงภายในวันที่สิบสองพฤศจิกายนผู้พิการต่างๆก็จะได้เงินยี่สิบสองพฤศจิกายน อ้าวถ้าคุณไปต่อบัตรผู้พิการหลังจากนั้นคือสิบสามพฤศจิกายนจนถึงภายในวันที่สามก็คือสามวันสุดท้ายคุณจะได้เงินยี่สิบสองธันวาคมถือว่าเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะ ถ้าหลังจากนี้คุณไปทำอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือภายในปีนี้คุณยังไม่ได้ทำแบบนี้เงินส่งคืนกระทรวงการคลังอ้าวอันนี้คือตารางนะครับสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ต้องไปผูกพร้อมเพย์และ พี่ๆคนพิการจ๋านี่จ้ะตารางเช็คมาให้แล้วนะก็รีบดำเนินการอันเนี้ยหนึ่งปัญหาที่คนถามมาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเจอเยอะมาก ขึ้นว่าขึ้นว่าแบบนี้นะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่พอไปตรวจสอบเสร็จสับปั๊บ ให้ไป ต่ออายุบัตรผู้พิการทั้งๆที่พวกเขาไม่มีผู้พิการซึ่งผมได้แจ้งกับผู้บริหารของกรมบัญชีกลางไปแล้วและตอนนี้กรมบัญชีกลางกำลังคุยกับพัฒนาสังคมว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงจะแก้ปัญหายังไงกับจุดนี้ที่มันเป็นรายชื่อแบบนี้อ่ะไม่ต้องเป็นห่วงเขากำลังดำเนินการให้เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าผมแจ้งให้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือกลุ่มที่มักจะถามตลอดว่าได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแต่ตั้งแต่ได้มา ก็คือสิทธิ์สามร้อยอะนะ คือตั้งแต่ได้มาไม่เคยไปยืนยันตัวตนเลยหรือบางทีลูกๆก็ไม่มีเวลาพาพ่อแม่ไปยืนยันตัวตน จะได้เงินหมื่นไหมคำตอบก็คือหากคุณไปยืนยันตัวตนหนึ่งกันยายนเป็นต้นไป คุณไม่ได้เงินหมื่นแต่คุณจะได้สามร้อยโอเคไหม ต้องยืนยันตัวตนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นช่วงที่เขาคัดชื่อพอดีถ้าคุณไปหนึ่งกันยายนคุณจะได้สิทธิ์แค่สามร้อยเงินหมื่นคุณไม่ได้อ้าวตกใจอีก จะทำยังไงต่อไปอ้าวถ้าคุณจะทำก็คือคุณต้องไปลงทะเบียน ในกลุ่มที่สามซึ่งจะเปิดให้ลงในช่วงเดือนตุลาคมโอเคไหมอ่ะสำหรับคำถามนี้นะทีนี้มันจะมีคำถามอื่นอีกที่ตามมามากมายค่อยๆทยอยถามมาแล้วกันนะส่วนความเคลื่อนไหวกลุ่มที่สองก็คือคนที่ไปลงผ่านโทรศัพท์มือถือแอปทางรัฐ ตุลาคม อ่ะเดี๋ยวรอบอกวันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้สรุปวันชัดเจนตุลาคมเนี้ยก็จะเริ่มตรวจสอบรายชื่อได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันกลุ่มที่สามคืออะไรกลุ่มที่สามก็คือคนที่ไม่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ คนที่ไม่ได้สิทธิ์บัตรผู้พิการคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนทางโทรศัพท์ผ่านแอปทางรัฐพูดง่ายๆคือคนที่ผิดหวังหรือคนที่อยู่กลุ่มต่างๆและ เค วาย ซี ช้านู่นนี่นั่นคือผิดหวังหมดเลยให้กลุ่มคุณไปลงทะเบียนในกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามก็จะเปิดให้ลงทะเบียน ประมาณตุลาเหมือนกัน ไปที่ไหนสามธนาคารออมสินธกสธอสเดี๋ยวมันจะมีความเคลื่อนไหวมาอีกนะครับมิฉะนั้นแล้วอ้าว มีคำถามค่อยถามมานะตอบได้ผมจะตอบนะครับหาข้อมูลได้ก็จะหาข้อมูลมาให้แต่โอเควันนี้ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ครับ